ผ่าแล้วสมสมแซ่บแซ่บ ข่อยมักรสชาตินี่ บ่มันออกสมสมหวานหวานๆแหมข่อยมักแบบนั้น แม่นสิเอาเพิ่ม เจ้าก็ได้ เจ้าบ่ขายข่อยบ่ข่อยมักรสชาติแบบนี้ เอาหน่วยสดๆเด้อ
มันบ่มีหน่วยสด โอ้ยนี่ก็เลยมาหาหน่วยสดจะได้มาแก้วมังกรมันสุกหมดแล้ว
นี่นี่นี่จังสี่ล่ะนี่
เก็บมา
เออจังสี่ล่ะที่มันแบบงามๆ
เก็บออกมา
คือกันเบิดล่ะหยิบมาโลดเออ
หน่วยสดๆเด้อล่ะว่า
เลือกบ่เป็นดอก แต่ผิวบ่งามก็แซ่บเด้อของหันพา
บ่ได้เกี่ยวกับผิวมันดอก
เออแซ่บ
มันจะเงือดแท่งหลาย มันสดๆเด้อล่ะว่าซั่นจักมันเป็นไงมันสดๆ
เออมันต้องออกจากต้นบ่คะหน่วยสด
มันก็สิแม่นตัวก็ว่ามันสด
ๆอันนี้ไปเอาจากมือเอาไปเอาอยู่สวนเขาหลายมื้อแล้วเมื่อวาน
ขายว่าน มื้อนี้มื้อที่สอง
โอ้
ว่านตอนเที่ยงเอามา
อืม
เขาปิดให้ยามมื้อเช้าตอนเที่ยงเขาก็แล่นลงมา
อยู่บ้านใดเจ้าอยู่บ้านใดเนี่ย
บ้านหว่าทอง
โอ้แต่เห็นน้องว่าเรามาขายดู
โอ้นี่รู้จักบ่หว่าทอง
บ่รู้จักบ่เป็นคนแถวนี้ คนร้อยเอ็ด
เตี้ย
บ้านนี้อยู่บ้านนี้อยู่แต่บ่ค่อยได้อยู่นำยาย ไปแต่น้อย